สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับรายการหาHouseใส่หัวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยชัยพฤกษ์หนึ่งค่ะ มีคนกระซิบบอกเรามาว่า มีร้านขนมปังเปิดใหม่ ครัวซองอร่อยมาก เบเกอรี่ทุกอย่างคือแบบเกรดพรีเมียม อร่อยแบบฝุดๆ อ่า แล้วก็เห็นร้านซักผ้าอย่างเงี้ยไม่ได้จะพามาซักผ้านะคะ พามากินครัวซองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าบาริสต้าที่เนี่ยงานดีมาก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน ร้านเนี่ยชื่อว่าพยาพาสตี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะว่า ครัวซองที่ว่าอร่อย ขนมที่ว่าอร่อย บาริสต้าที่ว่างานดีเนี่ยเป็นยังไง ไปดูดีกว่าค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งเมนูขนมเนี่ยในร้านมาจำนวนหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะสั่งแต่แบบเมนูเด็ดๆมานะคะ ที่เราอยากแนะนำเนี่ยที่เนี่ยครัวซองอร่อยมากค่ะทุกคนเนี่ยเคยมาชิมแล้วนะคะ ดูความความกรอบแล้วแบบนุ่มในของเขา เดี๋ยวแนะนำเมนูก่อนเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นครัวซองนะคะ แล้วก็ครัวซองอัลมอนด์ แล้วก็มีมาการองค่ะ แล้วก็จะเป็น Danish ส่วนอันนี้จะเป็นครัวซองช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็จะมีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กกับเค้กช็อกโกแลตค่ะ เป็นเมนูแบบเด็ดของทางร้านเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าขนมที่เนี่ยคือพรีเมียมมาก ทุกอย่างนะคะ ไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช้มาการีนนะคะ อุ้ยดูเสียงดิ ใกล้เลยค่ะ อุ้ยเสียงแบบกรอบมาก จะได้ยินเสียงกรอบๆของน้องไหมคะ ให้ดูครัวซองเขาเนื้อแบบ ดือ อืม หอม กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน คือแป้งแบบพับมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแปดสิบเอ็ดชั้นใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นขนมที่ทำยากที่สุดนะคะในเบเกอรี่ แอบไปหาข้อมูลมา <laughs> ครัวซองอัลมอนด์ อือหือ โอ้โห ดูดิ อะไรนะคะ อืม ครัวซองอัลมอนด์คือเด็ดมาก มีกาแฟด้วยนะคะ ครัวซองคือกินกับกาแฟคือเด็ดมาก ร้านนี้ใช้ยี่ห้อกาแฟคือเด็ดมาก เอลลี่นะคะ ของที่นี่คือพรีเมียมทุกอย่าง แล้วราคาคือไม่แพง น้องบาริต้ามาเสิร์ฟเอ่อน้ำส้มด้วยค่ะ เขิน เขินปะ คิดดู เดี๋ยวจะขึ้นวาร์ปน้องไว้ให้ทีหลังนะคะ ทุกคนไปตาม follow น้องได้นะคะ อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กกับเค้กช็อกโกแลตนะคะ บลูเบอร์รี่ชีสเค้กที่เนี่ยจะเป็นชีสนำเข้านะคะ จะใช้ชีสเนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ แล้วหน้าเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ขนาดครีมที่อยู่ข้างบนบลูเบอร์รี่เนี่ยยังเป็นครีมสดนำเข้าอ่ะทุกคน อืม เนื้อเนียนนุ่มหอมชีสมาก <laughs> อีกคำนะคะ อืม อืม ช็อกโกแลตเข้มข้นมาก ทำมาจากช็อกโกแลตแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ผงโกโก้ ช็อกโกแลตเขาคือขายดีมากที่ร้าน ครัวซองช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูกันนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ Danish Danish แอปเปิลค่ะ ไส้แอปเปิลอร่อยมาก แนะนำเลยค่ะทุกคน เป็นอัลมอนด์บดล้วนๆ คือความเปราะบางของน้องนะคะ มาการอนคือต้องกินแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดูเลยดีกว่า โอ้โห หวานหอม พี่เขาใช้แอลมอนด์บดแล้วก็มาทำนะคะ อร่อยมากทุกคน อืม ขอตัวไปกินทั้งหมดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปอีกรอบนึง ค่ะ วันนี้ขนมเนี่ยก็อร่อยมากแล้วก็อิ่มสุดๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวบอกทางกันเลยดีกว่านะคะ ร้านเนี่ยชื่อร้าน Pattaya Pastry นะคะ ก็มาไม่ยากเลยค่ะ ถ้ามาจากสุขุมวิทเนี่ยก็เข้ามาทางซอยชัยพฤกษ์นะคะ ร้านจะอยู่ทางขวามือสังเกตได้ว่าร้าน ottati เนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะคะ ก็เบอร์โทรเจ้าของร้านนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยโทรหาพี่เขาเลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า เก้า สอง สอง สี่ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ถ้าใครกลัวมาไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้ง map ไว้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันเช่นเคยนะคะ เพจเราเนี่ยสายเปย์อยู่แล้วนะคะ มาแจกรางวัลละ สองร้อย บาท สาม รางวัลค่ะ ก็ลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะคะอ่าส่วนใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจหา House ใส่หัวของเราด้วยนะคะ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ ยังไงก็วันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาสัมภาษณ์น้องบาริสต้ากันดีกว่านะคะ ว่าน้องเขาชื่ออะไรคะอ่าน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน็อตครับผม
อ่าน้องชื่อน็อตแล้วปกติอยู่ร้านวันไหนบ้างคะ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับวันอาทิตย์ไปเรียนครับผม
อ่าวันอาทิตย์ไปเรียนแล้วแจกวาร์ปได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับแต่เป็นไอจีนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
อ่า not underscore ประชาพงศ์ครับ not underscore p r a แล้วก็ c h a ครับ
ค่ะ ส่วนใครเนี่ยที่อยากมาชิมขนมอร่อยอร่อยแล้วก็กาแฟอร่อยแล้วก็มีบาริสต้าหล่อๆอยู่ที่ร้านอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะทิ้ง map ไว้ข้างล่างด้วยเผื่อใครมาไม่ถูกนะคะ